ว้ายดอกกระเจียวยายดูดอกกระเจียวยายสวยมากเลย ว้ายสีขาวสีแดง สีชมพู
นี่ก๋วยเตี๋ยวบ้านเขาอันนั้นมันบ่แม่น
ใช่ นี่นี่ที่บ้านเฮา
ใช่ใช่อันนี้
ไม่ใช่หรอมัน เป็นของอย่าง เดินอ้อมอ้อมอ้อมอย่างนี้นะคะ เอา นี่ไหม ออกข้างนี่ไหม
ต้องเข้าอยู่พี่
โอตี ขอบคุณค่ะ ร้านกาแฟ อันนี้เป็น บ้านนะคะบ้านของยายติ๋ม มูลค่าดูไม่ได้ค่ะไม่รู้ว่ากี่ล้านนะคะ บ้านคุณยายติ๋มนะคะ อ่าเพิ่นว่าจะเฮ็ดให้แล้วก่อนใส่ปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ ก็น่าจะมีการฉลองขึ้นนะคะ นะคะ อาณาจักร สองร้อยกว่าไร่ค่ะ อาณาจักรคุณยายติ๋ม คุณยายจะบวงสรวง
เรื่องไหนเฮา
ไปทางพี่ก็ไปตัว เอา เพิ่นร้องเบิ่ง
เฮาก็เบิ่งสอเต็มติ
เอาอาบน้ำแล้วก็มาแล้ว
เอา ว่าได้แล้วไงยายยายติ๋มแล้วบวงสรวงแล้ว
โอ้ที่
พอเราบวงสรวงแล้วจังคอยสิทายเพิ่นก็เลยลองปิดไฟเบิ่ง ถ้าสมมติว่าตอนที่ เล่นมิวสิกเขาจะใช้ไฟตรงนี้นะอันนี้คือลองแล้วนะว่าโอเค เนี่ย ไฟปกติแล้วนี่
อ๋ออยู่ที่รถผม งานงานหอด ยืน ยืน ยืน
ซาเล้งเลยเฮาไป ขี่ซาเล้ง
ยืนยืนจะเพิ่งจะเพิ่ง จะเพิ่งเกาะเกาะหลังเกาะหลัง
ถ้าเล่งมันมีกุญแจ
ยู่เอาแล้วลงค่อย <laughs>
อุ้ม
ขี่หลังตา
ต้องคุยกันนี่แหละ
อืมวาสนาคนอยู่คนนี้หลังใหญ่เนาะ
มีลิฟต์ขึ้นด้วย ลิฟต์ขึ้นชั้นหนึ่ง
ผมไม่ได้เอิ้นเฮียนแล้ว
มองหันขึ้นไปฮอดพูดแล้วคุณ
เอิ้นหวังแล้วปัน
พูนขึ้นไป นี่ห้องแม่ติ๋มนี่นี่
เจ้าก็มาบ่
มา
ข่อยว่าได้ข่อยมีแต่ยางอ้อมไม่มันข่อยตาย
เอาจะคือว่าเข้าไป
แต่ยางอ้อมไปวุ่นประวันไม่เอาอย่างนี้
ในเฮียนเพิ่นดูนี่บอกของเพิ่น
แม่นี่ ห้องเพิ่นนี่ซ้ำเฮียนเฮา
ของไงเองบ่
โว้ย ก็เบิ้งเพียงนะ ห้องเพิ่นนี่นี่ พูดอันนั้นลงรถนี่นั่น กำลังมุงอยู่นั่น นั่นนั่นเดี๋ยวเจ๊ค่อยเห็น
เอาดูสิลูก
หาวแล้วอย่าเพิ่งหาวนะอาบน้ำก่อน <laughs> นั่น นี่เพิ่นสิเฮ็ดรถแล่นเขานี่ นั่นพูดลงรถพอ
คนคนเฮ็ดเนาะ
นะ
อันนี้คือครัวกับอันเป็นอันอ่าเป็นอะไรเป็น
ว่าหมดจากล้านเนาะ
กาแฟหรืออะไรเออเป็นข้าวเป็นอาหารมีแม่ครัวอยู่ห้องนี้นี่
เนี่ยมันตัวว่าแปดสิบล้าน
อืม
ล้านแล้วก็ไปยันห้องกับสี่สิบล้านทำแบบนี้
พูนอันสร้างนี่คุณนอนในทางคุณพอไฟหลายคุณ
ที่คนเอาลงตรงหน้านี้ก็กดหน่อยกันแต่ว่า
ทางมันเป็นว่าไม่หินบ่
แม่นหุ่นแม่นเหมือดหุ่น
ที่บ้านนั่นเหรอ
ไฟอยู่หุ่นมันแม่นบ้านสร้างนี่นั่น
อู้น้าเราอู้ ไกลๆน้าหลายๆก็แบบงานก็เขาดำนั่นเลย
นอนอยู่นี่หมด
มีบ้านมันมีว่า
บารมีเพิ่นเนาะ เนี่ยคนหลาย
เออเย็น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 ไม่เอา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 กอดคอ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 มันจะตก กอดคอเร็ว เนี่ยออกมาพอดี อาบน้ำเสร็จแล้ว
พายุรถคันไหนล่ะยาย
รถคัน
เอ๋นอนมาลูก สนุกไหมคะอยากนอนเลยตาเยิ้มแล้ว
เรื่องเนี้ยอยู่แน่แล้ว
ตาเยิ้มแล้ว เยิ้มแล้วเยิ้มแล้ว
จะ
ให้ขี้น้ำเนี่ย ให้ขี้น้ำเนี่ย ให้ขี้น้ำเนี่ย
ลงมาลงมา
จะอาบน้ำให้เด็กก่อนค่ะ
เฮียเหรอจะไปอาบน้ำ
อาบน้ำให้เด็กๆก่อนค่ะแป๊บนึง
แม่หนูชอบน้องมากเลย
เอาละคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชิบ ไป
เตะเล่นเตะเล่นเต้น
แล่นแต่แล่นแต่แล่นเต้นแล่นแล่นแต่แล่นแต่แล่นเต้น
อาบน้ำก่อนไปเร็ว
จ้ะ เอาเปิดไปเพิ่นเปิดไป เอาอยู่น้ำบักลานี่น้องอาร์ตแม่ ไปไป ไปแล้ว
ไปบ่ไปไปอาบน้ำ
ลุงเอกเป็นวะ เรียนเลย
เอกระเป๋าดำใช่ไหม เอกระเป๋าดำใช่ไหมใช่ใช่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวตามไปนะ
เอาโทรศัพท์อยู่กับฉัน
เดี๋ยวหนูตามไปนะคะหนูอาบน้ำก่อนนะคะหนูเปลี่ยนผมเพื่อนก่อนเพื่อนหนูเต็มมากเลย ช่างช่าง
ไปใส่มา
ขออนุญาตนะ
อาบน้ำให้มันชื้น
ขออนุญาตนะ
เข้าไปได้ที่บ้าน แป้งแป้งแป้งให้ไปเลยค่ะ
เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาได้ค่ะ อุ๊บอุ้ยมาดูอาหารหน่อยพ่อ
เอา
คุณน่ะ
อาหารหลอดไปอีกรอบเย็น
เออรอบเย็นไงมีป่นมีอะไรก็กินได้
กินนมจีนเนาะ
แม่ไม่ยายหนูก็ไป